อาหารเช้าของเซน่าวันนี้ก็เป็นฮอทดอกเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโรงแรมซอยบนขาวเหมือนเดิมเนาะซึ่งที่เราอยู่กันตรงหน้านี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะ ที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็คือเราจะมาหาซื้ออาหารกันค่ะเห็นไหม รถเข็นขายอาหารก็คือเยอะมากที่เขา มีเยอะมากเพราะว่าเขามาขายตรงจุดตรงนี้ก็คือคนเข้าออกโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะเนาะเขาก็จะขายได้เงินดีค่ะแถวนี้ก็โรงแรมก็เยอะด้วยเนาะแล้วถ้าวันไหนที่ว่างๆเราไม่ค่อยได้ไปไหนเราก็จะมาหาซื้ออาหารตรงนี้เลยค่ะทานกันซึ่งเรามีร้านประจำ ที่แบบว่า ถ้าไม่ได้ไปไหนต้องมาร้านนี้คืออร่อยมากราคาดีแถมอร่อยด้วยค่ะแนะนำนี่คือร้านป้าคนนี้เลยค่ะมาถ้ามาซื้อกินรับรองไม่ผิดหวังอร่อยมาก ได้มาแล้วอาหารเช้ารวมอาหารเที่ยง อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กเนาะเราก็ได้ขนมหวานมาด้วยมีรถเข็นมอไซค์ที่แบบว่าเขาเรียกว่ารถอะไรนะพุ่มพวงอะไรอ่ะเขามาขายของตรงหน้าตึกที่เราอยู่พอดีเราก็เลยได้ขนมหวาน ของโปรดเซน่าก็คือบัวลอยแล้วก็ขนมชั้นของเรากินแก้เผ็ดหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือราคาถูก อร่อยแล้วก็ได้เยอะค่ะถ้าใครมาที่นี่ก็คือแนะนำนะไปร้านนี้เลยค่ะจำหน้าเขาไว้คืออร่อยมากสำหรับเราก็คือ เลิศค่ะมาค่ะมาทานอาหารเช้ากัน นี่เป็นไง สีสันแบบ น่ากินมากอดใจไม่ไหวมาค่ะมาค่ะ พวกเรามาอยู่กันที่หน้าห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์เราจะเดินจากไม้ช้อปปิ้งมอลล์ฝั่งตรงนี้เพื่อออกไปอีกฝั่งด้านที่ติดทะเลเนาะก็คือไม่ได้มา ไม้นานแล้วก็เลยพาทุกคนมาเดิน ดูห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์เนาะบริเวณภายในของขายก็เยอะแยะเราจะพาทุกคนไปฝั่งทะเลค่ะก็คือจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ พัทยาทะเลที่พัทยาเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทะเลค่ะตรงนี้เขาก็จะมีพวกร้านเลินให้เรานั่งทานอาหารอยู่นะเมื่อก่อนไม่มีนะตรงเนี้ยไปค่ะข้ามถนน แล้วก็มาฝั่งทะเลค่ะเห็นไหมบรรยากาศก็คือฟ้าครึ้มสีฟ้าขาวสวยเลยค่ะคนก็มานั่งเล่นตรง ฝั่งทะเลตรงหาดก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะฝั่งด้านฝั่งขวามือเราตรงนี้ นี่คือป้ายพัทยาค่ะ ไฟก็เริ่มมีไฟขึ้นแล้วเนาะเพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้วค่ะบรรยากาศดีค่ะ ไม่ร้อนแบบดีมากเลยบรรยากาศตอนนี้ เรือก็เยอะคนก็เดินออกกำลังกายเขามานั่งซื้อเอาอาหารมาทานกันอะไรประมาณนี้ฝรั่งก็มานั่งอยู่ตรงริมฟุตบาทก็เยอะเลย ถึงแล้วค่ะ จุดหมายปลายทางของเราที่เราพาทุกคนมาเดินฝั่งทะเลก็คือเราจะพาเด็กๆมา ห้างเซ็นทรัลพัทยาค่ะ ก็คือมา holiday ปีนี้ยังไม่ได้มาเลยเนาะก็เลยพาทุกคนมาดูกันค่ะ ซึ่งเชน่าก็อยากได้ของเล่นที่อยู่ในนี้ด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในตรงฝั่งชั้นล่างข้างหลังฝั่ง เซ็นทรัลที่ติดกับ ทะเลเนาะเขามีเปิดบูธขายของเป็นตลาดด้วยค่ะตรงนี้ แต่เราไม่ได้พาทุกคนเดินเนาะเราจะพาทุกคนเข้าไปเดินในห้างค่ะ
It's literally so cold. In Macedonian.
Yeah. Get it. In. In.
Can we get it? <gasps> They have the Coca-Cola ones.
Show mommy.
But I still want to look around, so I might not get it. I still want to look around.
Oh, wow.
Can't you just...
Take video look.
Yeah, what?
Oh, look this. It's cute.
I just want that. I get this one.
This one you get, yeah, like this.
Yeah.
ตัวละ550 บาทแพงมาก
เสียเงินได้ของอย่างที่เซน่าต้องการแล้วก็ได้เวลากลับห้องกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณฝั่งข้างหน้าห้างเนาะตรงที่เราพาทุกคนเดินเข้ามาคือฝั่งด้านหลังฝั่ง ทะเลค่ะ วันนี้เราก็จะเดินกลับกันเนาะซึ่งโรงแรมอยู่ไม่ไกลจากตรงที่เราอยู่สักเท่าไหร่เนาะฝั่งซ้ายมือเขาก็จะมีไอ้ร้านขายของด้วยนะมีเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าของขายคือเยอะมากถ้าใครต้องการคือมาลองดูได้เนาะเนี่ยค่ะพัทยาไนท์พลาซ่า
Guys, I got a Labubu from Pattaya Central. Let's open it together. I'm so excited. Let me take it out. I'm doing so.
Guys, I got this. Wait, let me check what her name is. Her name is Sissy. Oh. Love Rivers.
เช้าวันใหม่ของอีกวัน วันนี้เรามาอยู่กันที่เทพประสิทธิ์ค่ะ ที่ที่เรามาก็จะอยู่ข้างในนี้เลยเนาะ พามาดูสำรวจบริเวณข้างในค่ะ คือสวยมากนี่ อย่างกะละเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหญิงเลย คือสวย จัดตกแต่งได้สวยมากเลยเนาะ ร้านมีชื่อว่าเพอร่าคลินิก ทุกคนก็จะสงสัยนะว่าเรามาทำไมที่คลินิกแห่งนี้ ส่วนที่นั่งตรงนี้เป็นโซนฝั่งขวามือเนาะแต่พอเดินเข้ามาร้านจะฝั่งที่เป็นฝั่งขวา ฝั่งที่เราถ่ายเป็นรูปดอกไม้เยอะคือฝั่งซ้ายค่ะ ที่เรามาที่นี่ก็คือลูกสาวเขาอยากมาทำหน้า V shape ค่ะ มาดูค่ะว่าราคามันเท่าไหร่ นี่เลยค่ะ แพงมาก แล้วเขาก็มีเครื่องดื่มให้ฟรีนะ เราก็สามารถสั่งค่าเดี๋ยวแม่บ้านเขาก็จะเอาเครื่องดื่มมาให้เราค่ะ ซึ่งเราสั่งไปแล้วเป็นของเซน่าเป็นน้ำแดงของเราเป็นน้ำเขียว มาแล้วค่ะนี่มาเสิร์ฟพร้อมกับขนม
I want actually superstar. <sighs> I want to show you something. Look at this actually aesthetic.
เดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่างเนาะ เดี๋ยวให้ดูภาพความแตกต่าง before ก่อนทำ ให้ดูนิดนึง แล้วเราก็จะมาดูภาพหลังทำ มันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะแตกต่างกันหรือเปล่ากับคุ้มหรือว่าคุ้มกับเงิน 50,000 บาทหรือเปล่าเนาะ
หลังจากทำหน้าเสร็จเราก็เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งร้าน คลินิกเพอร่าคลินิกอยู่ฝั่งนู้น
Yeah, just sell your inventory.
แล้วเราเดินข้ามมาฝั่งตลาดเทพประสิทธิ์ค่ะ ตรงนี้เลยก็คือมันยังแต่หัววันอยู่เนาะเขาคือเพิ่งจะมาตั้งร้านกันค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเสื้อผ้าขายเนาะ เราก็เลยคิดว่าคงไม่นั่งรอหรอกก็เลยมาฝั่งที่ขายอาหารค่ะ เพราะฝั่งด้านนี้เขามีอาหารขายอยู่แล้วเนาะ เราจะซื้ออาหารไปทานที่ห้องเป็นอาหารเย็นสำหรับเย็นนี้ มาค่ะ อาหารเย็นวันนี้ที่เราได้มาจากตลาดนัดเทพประสิทธิ์ก็จะเป็นเมี่ยงค่ะ คืออาหารเมี่ยงนี่คือเป็นเมนูอาหารที่เราชอบมาก นานๆจะได้กินค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำขายสักเท่าไหร่เนาะวันนี้เจอก็เลยจัดมาชุดหนึ่งแบบว่าจุกๆกินคนเดียวเลยค่ะ มาค่ะ มาทานอาหารเย็นด้วยกันอาหารเย็นของเราวันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำค่ะ เรียกเมี่ยงคำหรือเปล่าน่าจะใช่นะ บรรยากาศข้างนอก ข้างหลังโรงแรมหลังสระว่ายน้ำเนาะฝนก็ยังตกเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำของโรงแรมสุทัศน์คอร์ต